วันนี้เรามาอยู่กับรุ่น Spacecab หนึ่งจุดเก้า L D A นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของตัวเตี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวนี้ออปชั่นต่างๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเชิญรับชมกันครับ โลโก้อีซูซุนะครับ ตัวนี้เคลือบโครเมียมให้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมสลับกับสีเทานะครับ ทั้งสองอ่าทั้งสองอันเลยนะครับผม ถัดมานะครับเป็นไฟหน้า Bi แอล อี ดี Projector นะครับ ไฟตัวนี้ครับ ข้อดีของเขาคือส่องสว่างได้ไกลขึ้นนะครับ ถัดลงมาจะเป็นไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ ไฟท้ายเป็น Duo Sonic แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงขอบแดงๆเนี่ยเวลาไขกุญแจเข้าไปไฟจะสว่างขึ้น แล้วเวลาเหยียบเบรกนะครับ ไฟก็ยิ่งสว่างขึ้นอีกนะครับ ดูสวยงามมากนะครับ ส่วนกันชนท้ายนะครับ สีเดียวกับตัวรถครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นสีดำด้านครึ่งหนึ่งนี้มากับรถแล้วนะครับผม ส่วนภายในนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะครับ สามารถปรับกระจกขึ้นลงได้สองข้างนะฮะ แล้วก็ปรับอองศาของกระจกมองข้างได้ด้วย พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ ผมมีปุ่ม multifunction อยู่ด้านด้านซ้ายมือนะฮะ ส่วนหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับผม ด้านล่างเนี่ยจะเป็น Air Air ปรับ manual อันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะว่องว่องไวกว่าปกตินะครับ ถ้าเป็น Air Auto เนี่ยก็อาจจะใช้เวลานิดนึงของ เอ ไอ นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม สำหรับสายบรรทุกสายทำมาหากินนะครับ สามพันเก้าร้อย บาท เอาเงินมาเลยครับ สามพันเก้าร้อย บาท รับรุ่นนี้ไปเลยครับ Spacecab หนึ่งจุดเก้า L D A นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะมารีวิวรุ่นไหนให้ได้รับชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ